สวัสดีทุกท่านนะครับผมคุณอยู่ในเกม Walking War Robot นะครับผม ตอนนี้คุณอยู่ในนามกระผมที่ชื่อว่า NatPong GamerTV สวัสดีทุกท่านนะครับผมที่หายไปเป็นชาติเลยนะหลังจากนี้ผมจะมาประกาศก่อนเลย ก็คือผมกลับมาแล้ว ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะ ตอนนี้ช่องผมได้มียิบยิบย่อยๆเยอะเลยแถม เออเรื่องสวยๆก็เยอะเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมกลับมาแล้ว ตอนนี้ ผมจะมาประกาศนะครับว่า ที่ผมหายไปนั้นเพราะว่าผมอย่างหนึ่งเลยผมป่วย อย่างที่สองเลยติดเรียน อย่างที่สามเลยขี้เกียจครับ ขี้เกียจ <laughs> แค่ขี้เกียจจริงๆไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวนะขอเบาเสียงเกมแป๊บมันเสียงดังเกินไปนะจ๊ะก็โอเคนะครับผมก็คือว่าตอนนี้ผมมีปัญหาหลายเรื่องนะตอนนี้ก็นะ ผมจะอัดได้แค่วันเสาร์กับวันอาทิตย์เท่านั้นนะครับ เพราะมันเป็นวันหยุดเนาะ ก็อาจจะใช้เวลาแค่ส่วนนั้นก็พอ ส่วนวันอื่นผมจะไม่อัดนะครับ เพราะมันไม่จำเป็น โอเคงั้น กระผมจะขออนุญาต รีวิวเกมนี้หน่อยนะครับ ก็คือว่าเกมนี้ผมเคยอ่านไปแล้วแหละเนาะ เคยอ่านไปนานแล้วด้วย แต่ในสถานการณ์แบบนั้นผมไม่มีไมค์นะครับ โอเค ก็ เจ้าหุ่นตัวนี้ในนามว่าฟินเนียนะครับ ตอนนี้ผมก็มีปัญหาหลายเรื่องเลยกับไอ้หุ่นบ้านี่ นะ ก็นะครับ อ่ะงั้นมาอยู่กับหน้าพี่แกคนนี้ก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> ก็คือว่าที่ผมเล่นกลับมาเล่น War Robot แล้วผมคิดว่าจะจะตั้งใจอัดเกมนี้สักหน่อย น่าจะหลาย part อยู่นะ เพราะผมคิดว่า ในช่วงเวลาแบบเนี้ย คือทุกคนเห็นแต่ผมเล่นแต่ Minecraft เนาะ เนาะ เออ ไม่เคยเล่นเกมอื่นเลย เพราะว่ามือถือผมไม่ไม่ <laughs> โหลดอะไรก็ไม่ได้เลย ก็เลยต้องอัดแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ก็เนาะ ทุกคนก็เข้าใจความรู้สึกผมด้วยนะ โอเค งั้นเรามารีวิวหุ่นตัวนี้กันครับผม ตอนนี้มีนามว่าฟินเนียนะครับผม เป็นสหายผมเลยก็ว่าได้เนาะ ก็คือว่าเป็นหุ่นตัวที่เป็นสายแท้ง ใช่ แล้วที่ชื่อฟินเนียเนี่ยคือเป็น เอ่อ ต้องพูดว่า เอ่อ เหมือนเคย ถ้าใครทุกคนเคยเคยดู Thor Ragnarok เนาะ ก็น่าจะคุ้นๆเคยนะครับ ที่หมาป่าตอนจบเนี่ย เออ นั่นแหละ นั่นน่ะคือฟินเนียนะจ๊ะ ก็เป็นหมาป่าเป็นเทพนะครับ ผมไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้ด้วยสิ แต่รู้แค่ว่าเจ้าเนี่ยเคยเป็นเทพ และเป็นเทพในประวัติของ อุ้ย เยอะนะ เป็นประวัติแล้ว แล้วเกมนี้ก็ได้หยิบมาเพื่อ เป็นเอกลักษณ์ของเกมด้วยสิ แล้วก็ความเท่นะจ๊ะจุ๊บโอ้โห ดูดูดู โอเค แล้วอีกอย่างที่สองเลยคืออาวุธใช่ ผมใช้เป็นปืนกลนะครับ ก็ความสามารถของมันเป็นปืนกลในความเสียหาย ตอนนี้ damage ของผมคือสูงสุดคือประมาณ แปดร้อยสอง นะ ระยะ ห้าร้อย เมตร แล้วก็ในการ reload กระสุนก็คือ สิบ วิ อาวุธยุทธศาสตร์แนวนวลอัตโนมัติ magazine ก็คือเจ้าพวกนี้มีความสัมพันธ์ในการเล่นของผมอย่างมาก คือปืนกลเนี่ยเจาะเกราะและทำให้ศัตรู เหมือน ยังไงล่ะ ความรู้สึกเหมือนโดนดูดเลือดคล้ายๆอย่างนั้น แต่ไม่ใช่ดูดเลือดนะจ๊ะ ก็คือบท damage ปกติเลย ยิงปกติเลย แค่แค่ทำให้ศัตรูทำได้รับ damage ต่อเนื่องนั่นเอง อย่างที่สองเลยคือคือปืนคล้ายๆกับลูกซอง Freedom จ๊ะ ก็คือเป็นปืนประเภทลูกซองนั่นแหละ ตอนนี้ damage ที่ผมทำได้คือ สามพันสิบสาม ระยะ ห้าร้อย เมตร ระยะเอฟเฟกต์คือ ห้า ศูนย์จุดห้า วิก็คือ ปืนนี้ติดสถานะระเบิดนั่นเองครับ คือถ้าหลังหลังจากยิงศัตรูเข้าไปศัตรูจะได้รับผลเอฟเฟกต์คือ การติดระเบิดนั่นเอง นี่ไงครับ เห็นไหมซ้ายบนเนี่ยที่เป็นรูประเบิดเห็นแน่นไหมนั่นแหละครับ คือถ้ายิงศัตรูแล้วศัตรูจะติดสถานะ damage และระเบิดนั่นเอง อัตราในการ reload ห้า วิ การสะสมเอฟเฟกต์ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็คือเวลายิงอัตราในการติดคือ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็คือเข้าไปที่เดียวจริงๆ สำหรับเจ้านี่ ถ้าคนคิดว่าขึ้นหนึ่งร้อยจริง คิดผิดครับ เกมนี้ หนึ่งร้อย มันเท่ากับน้อยมากเลยนะ โอเค งั้น ผมจะมาเล่นตัวนี้แหละ ฟินเนียนะจ๊ะ โอเค งั้นไม่รีรอช้า เราไปกันเลยนะครับ
เราชอบเนาะ
ไป แล้วก็กลับมาหาทุกคนด้วยที่หายไปนานนานจริงๆเลย โอเค ตัวแรกที่เราจะลงก็คือ ฮาปี้นะครับ แล้วก็เราก็ใช้โดรนฟลาย โดรนบินนั่นเอง เออ มันชื่อว่าฟลาย <laughs> โอเค เราก็มาเริ่มในฐานะ ตอนนี้เราเล่นในโหมดยึดอะไรเอ่ย โอ้ โหมดดูจุดสัญญาณแฮะ โหมดนี้คือถ้ายึดแล้วเราจะ ยึดจุดสัญญาณเสร็จปุ๊บ เราสามารถเกิดจุดที่เรายึดได้นั่นเอง สมมุติถ้าเราเกิดยึดยึดตรงนี้เสร็จปุ๊บ ไปยึดตรงนู้นปั๊บ แล้วเราตายปุ๊บ ไปก็ยึดตรงนู้นได้เลย หลังจากนั้นเราจะไปพิสูจน์กันตอนนี้ อืม ไอหมอนี่วิ่งเร็วจริงๆ slow ได้ไหมสตาร์มันมีสถานะการเอฟเฟกต์ด้วย นี่ตอดไปเลย เจ้านี้มีนามว่าโอโรชินี่ไง ตัวนี้ชื่อว่าเชลนะครับผม เป็นตัวระเบิดนั่นเอง นี่ตายไปซะ โอเค เราทำหน้าที่ตัวติด โอ้ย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 ขอโทษ ขอโทษ I am am sorry อันนี้คือผมประมาณเองครับผมนะผมประมาณเองโอเคตัวที่สองเราจะเล่นก็คือฮอกนั่นเองครับผมเป็นหุ่นแข็งเหมือนกันแต่ค่อนข้างที่จะบางมากเลย โอ้เราเห็นศัตรูเลือดน้อยอย่างนั้นเราต้องยิงอ่ะไม่โดนมายิงคิวดีกว่าเว้ย จะโดนไหม ฮึบ อ่าปึ๊บอ่าได้หนึ่งคิวแล้วเย่ น่าภูมิใจจริงกัน ยิงเข้าไปครับยิงเข้าไปครับอย่าให้มันได้ได้ยึด <coughs> อย่าให้มันได้ยึดจุดสัญญาณอู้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  อู้อู้อู้ อย่างนี้ต้องถอยหลังแล้วก็ยิง จี้มันก็จี้มันก็แบบจี้ จี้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 เออนั่นแหละ ทำไมผมสโลว์แล้วเนี่ยผมติดสถานะน้ำแข็งแล้วเนี่ยโอ้โหสถานะเยือกแข็งจ้ะ โอ้มันโอ้ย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 นั่นตัวอะไรนั่นน่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะต้องไปช่วยเพื่อนนะครับผมโอเค เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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  โอ้ตายตาย กูตาย ผมยังนะถึงมันจะหายดีแล้วก็เถอะแต่ตอนเนี้ยอืม ก็ <coughs> ยังมีไอ้อุ้ยรีบบิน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 โอ้เจ็บอืมอย่างนี้ต้องเล่นอย่างนี้นะ เออ <laughs> โอ้ยทำไมมันเทื่อนแถวะทำไมฉันเกิดมาเป็นคนที่ไร้สติจริงๆเลยโอเคเส้นนี้ก็ยังไม่ลงสักทีงั้นขออนุญาตข้ามขั้นตอนเลยนะครับงั้นเราจะมาเป็นไททันกันตอนนี้ไททันที่ผมมีก็คือไททันตัวนี้เป็นสายบินซะด้วย และอาวุธที่ผมใช้ก็คือ missile ติดตามนั่นเองเยี่ยมนะ ยิบแม่เงี้ย วิ่งวิ่งวิ่งอ่าฟินเนียไม่ได้ลงแถมจบเกมแล้วด้วย เออได้จริงเลยโอ้ย อีกสักรอบอีกสักรอบ โอเคเลย โอเคโอเคมาใหม่ครับผมงั้นตรงเรื่องที่เราจะลงคือกูจะไม่ทันได้ลงเลยเกมเริ่มแล้วโอ้โห แม่ม สุดยอดจริงๆโทรศัพท์ผมเนี่ยอย่างชอบอ้าวเฮ้ย ไปไวแท้วะ ต่อนะผมต่อศัตรู นี่แหละครับศัตรูเหรอ โอ้โหคือผมแบบโอ้โหมันหล่ออย่างเงี้ยฮาปี้ก็มาเหรอ โอ้ย อ้าวไม่ลงอ่ะ อ้าวไม่ลงอ่ะ อ้าว คุณ โอเคนึกว่าจะไม่ลงซะแล้ว พอดีเน็ตบ้านมันค่อนข้างกออากอครับกากครับผมเน็ตกากไม่ไม่ได้เรื่องเลยครับ เย่เย่ ตายไปใส่น้องนี่แหละ ความจริงที่จะได้รับมันซะ โอ้ยทำไมฝั่งมันมันโหเทวะ โอ้ไม่ได้ไปถึงไหนแพ้ซะแล้วตาแรกเปิดมาก็แพ้ก่อนเลยโอ้ ไม่ได้ภูมิใจเลยพอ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  โอ้ยนี่ไงครับเห็นไหมปืนติดสถานะระเบิดมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ก็คือทำให้ศัตรูติดสถานะระเบิดนั่นเองผมเห็นศัตรูอยู่ข้างล่างยิงลูกบอลไฟไปก่อนแล้วก็วาร์ปกลับทันทีแล้วก็ล็อกขาไว้ไม่ให้มันเดินครับผมน่ามันมีการสถานะด้วยเจริญแล้วอืมสุดยอดเลย อ๋อเย่เบเบ้โอเคเนี่ยโอ้โอ้โอ้มันไปนู่นแล้วโอ้ บาคำกลิ้งไปแล้วกิ้งกลิ้งเอากลิ้งมาหาศัตรูแล้ว โอ้ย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  ยิงยิงไปยิงยิงโอ้โหยิงไม่ถึงแล้วโอ้โหมัน มันไวแถวว่ะเฮ้ย ยัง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 อย่างนี้นี่อีก สุดยอดจริงๆยังจะมีร้านสถานะอีก โอ้โหโดนยานอีก สุดยอดครับผมผมอย่างชอบเลยนี่โย้ย ขอใหม่ ขอใหม่ และขอเริ่มใหม่ด้วยนะวิ่งวิ่งจ็อกกิ้งจ็อกจ็อกจ็อกกิ้งจ็อกจ็อกจ็อกกิ้งจ็อกจ็อกจ็อกกิ้ง จังหวะนั้นที่ฉันจะได้พบเธอตรงนั้นก็คือ ฮัลโหลโอ้หวัดดีหุ่นนินจานารูโตะนะยิงเข้าไปครับยิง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 อ้าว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 เฮ้ยเฮ้ย ต้องฆ่าได้ต้องฆ่าได้เอาเอาหาย หายเอาและเองจะว้าไปทำไมอ่ะ โอ้ท่อ คนเขาจะฆ่าได้อยู่แล้วหนีทำขืนรอมโอ้ไม่ได้คิวสักตัวเลยแบ่งคิวให้ฉันบ้างก็ได้นะเอาจริงแบ่งให้ฉันบ้างก็ได้นะนะ วิ่งมาตลอดโอ้ยกูจะ <laughs> ทำไมผมมันกระจอกอย่างงี้วะโอ้ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ ผมพูดแล้วว่าทุกคนหวังแน่นอนตอนนี้หวังอ่ะหวังว่ามาดูเพื่ออะไรอ่ะอืม สุดยอดเลย วิ่งว้าไปกระต่อยหน้ามันสักดอกแม่โอ้วัดดีพี่เสิร์ฟข้างใน ว้ากลับนะไม่อยู่แล้ว โอ้โห โอ้โหทำไมผมมัน ทุกคนจะแบบ มองมาที่ผมหมดเลยไม่ได้นะทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บจริงๆเบยนะเบยเจ็บจุงเบย เจ็บจุงเบยนะพี่ไม่ไหวแล้วเว้ยเฮ้ยกูไม่ไหวแล้วว่ะเฮ้ยไม่ไหวแล้วสกอร์เปียนพวกนี้จะ เออ เออ โอเคได้เวลาลูกพี่ใหญ่ พิงเนี่ยเพลงมา อืม นี่แหละครับผมเชื่อใจผมเฮ้ยนั่นศัตรูกันเลย เราต้องรีบไปจัดการแล้ว เร็ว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 นั่นไงศัตรูยิงเลย ทุย จริงจังเกินไปละเฮ้ยหลบไปดิไอ้ขวางทางว่ะ เฮ้ย จะบอกนั่นมันคือฟาสเนียงั้นเลยไม่ใช่ฟินเนียแต่ชื่อฟาสเนียป้าบเออมันต้องอย่างนี้ มันยิงจะเปิดมาเดินมาก็แบบ โอ้โหหล่อแล้วครับตอนนี้คือแบบผมหล่อแล้วอะผมผมแบบโอ้ มองเติมอะสาวมองเติมอะพูดเลยตอนเนี้ยสาวมองเติมอะหืมหืมหืมเอากระโดดหนีกลัวกลัวนี่แหละคุณผมอะกลัวดิยิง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 เอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ <laughs> ลืมไปว่าไอ้เจ้าตัวนี้ถ้ามันใช้ skill เมื่อไหร่ก็คือทำให้เพื่อนเราเจ็บป่วยนะครับผมเจ็บป่วยบ้าเลยล่ะ ก็คือ จะอธิบายไงดีล่ะอืม ก็คือไอ้เจ้านั่นเวลาใช้ skill เมื่อไหร่ปุ๊บศัตรูที่เล็งไปหาเพื่อนเราล่ะเพื่อนเราจะได้รับ damage ถ้าเรายิงไอ้เจ้านั่นที่มันกำลังส่ง skill ไปหาไอ้เจ้าเจ้าเพื่อนเราอยู่นะ โอ้โหแต่ทุกคนดูนี่สิ นี่มันอะไรกัน โอ้โห เฮ้ยนั่นศัตรูยิง ปืนระยะผมห้าร้อยเมตรเองไม่เป็นไรหรอกชิวๆสิวๆอ้าวเพื่อนหนีทำไมอ่ะอ๋อ หนีมันนะสิ โอ้ยหิวเลือดหิวเลือดเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย นั่นมันอจูนเอาวัดดีอ่าฮ่าฮ่า ยิง ยิง ยิงเข้าไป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 ยิงยิงยิงเข้าไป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  ยิงเข้าไปนั่นแหละโอ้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  โอ้ยอีบ้าเอ้ย อ่าเจ็บจุงเบย ตอนนี้ไอ้เจ้านั่นอ่ะเอ้ยอยู่นี่นะกดยานยิงเลย ปั๊ม ปั๊มนั่นแหละโอ้ยเจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะกูตายเฮ้ยผมได้คิวด้วยเยี่ยม <laughs> อ่ะมันนิ่ง มาต่อไปไททัน Titan Slayer นักล่าไททัน ได้เวลาสังหาร อยู่ไหนเอ่ยอู้ระยะนี้ถึงไหมอ่ะ ถึงอยู่ยิงเลยนะก็พวบแล้วก็พวบพวบพวบนั่นแหละเลือด ลดไปดีน้องชาย อาอย่ามาเล็งฉันนะฉันยังบริสุทธิ์อยู่นะอึ๊บโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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  อ่าฮ่าสวยแล้วสวยกูแล้วสวยกูแล้ว สวยกูแล้ว มันน่าโมโหจริงๆเลย โอ้ นี่มัน skin หมาจิ้งจอกนี่นะโมเดลหมาจิ้งจอกวิ่งไปแล้วกริปปี้ พอแล้วสองรอบพอเลิกนอนจบพอแล้วเลิก โอเคครับทุกคนที่ผมต้องกราบขอบคุณท่านผู้ชมที่มารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับผมถือว่าคลิปนี้ ขอขอพูดตรงนี้กันงั้นขอคลิปนี้เป็นจุดเริ่มต้นของช่องผมแล้วกันนะถือว่ามา renovate ใหม่นะโอเคก็คือว่าตอนนี้ผมกลับมาทำคลิปอย่างจริงจังละกะว่าจะกลับมาทำจริงจังแต่จะไม่ทำจันทร์ถึงศุกร์แต่ทำเสาร์อาทิตย์พอถือว่าเป็นวันหยุดและก็มีเวลาให้กับการทำช่องด้วยชิมิ ก็หลังจากนี้ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะจ๊ะเพราะผมเพิ่งหายจากโควิดด้วยและก็ อยากให้ทุกคน กลับมาดูช่องผมเยอะๆนะครับ <laughs> หวังอะไรกูหวังอะไรไม่เคยดูสถานะตัวเองเลยแหม ช่องตัวเองยังไม่ได้ทำมันเป็นญาติจะบอกให้กลับมาดูนะทุกคนใครจะมาดูโอเคโอเคงั้น ขอบคุณสำหรับคลิปนี้แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับผม ไซโยนาระ Goodbye my fresh.